จริงๆตัวเลขไม่มีผลอะไรเลยต้องอธิบายแบบนี้นะเช่นเลขสิบสามก็ไม่ได้ขี้เหร่
อ่า ครับ
เนาะศูนย์แปดก็ไม่ได้มีปัญหาทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดพอพูดถึงเรื่องตัวเลขเนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดเธอมีโอกาสได้ซื้อบ้านอื่นๆอีกเนี่ยเธอจะได้ไม่ติดข้อจำกัดเรื่องตัวเลขจริงๆตัวเลขไม่มีผลนอกจากการจัดบ้านต่างๆเนาะ โอเค บ้านหลังนี้เลขที่อะไรนะ
หนึ่งหกห้าครับหนึ่งเจ็ด ครับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งชัยชนะความสำเร็จหกอำนาจบารมีห้าคือความสุขแล้วก็อะไรนะ
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งชัยชนะความสำเร็จเจ็ดธุรกิจการค้าดี ตัวเลขที่เนี่ยตัวเลขตกเลขเจ็ดคือธุรกิจการค้าหมายความว่าถ้ามีจดทะเบียนชื่อบริษัทโดยใช้บ้านหลังนี้หรือถ้าเกิดบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าถือว่าจะดีพวกเธอทำอาชีพอะไรกันอะ
เป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรับเหมาถมดินครับ
อ่าเธอเกิดปีนักษัตรอะไรอะ
ของผมเกิดปีเถาะ
เธอปีมะโรง ที่ผ่านมาล้มลุกคลุกคลานเหมือนกับแบบเกลี้ยงบัญชีไปแล้วมากมายแล้วก็กลับฟื้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งในห้าปีเนี่ยมันจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว เป็นเพราะเธอเองเธอใช้เก่งเธอหมดไปกับการไม่วางแผน
ธุรกิจเยอะ
หรือว่าเธอเธอสนุกกับความบันเทิงมากเกินไปมันเลยทำให้เงินเนี่ยหายออกหมดไม่อยากให้โทษเรื่องบ้านเพราะบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านเจ้าที่ดีเธอรู้ไหมว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเธอมันเหมือนเธอแค่นึกในใจว่าเออถ้าเกิดผ่านก็เอาถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ซีเรียสสมมติสมมติสมมติโอเคหรือใดๆก็ตาม
ใช่ ก็ใช่แหละก็ใช่แหละ
แล้วมันแล้วมันดันผ่านนะมันเหมือนมันผ่านโดยที่แบบไม่น่าเป็นไปได้ แล้วเธอก็มองว่าใครเออมันจะเป็นของเราเจ้าที่เนี่ยเป็นคนเรียกเธอบ้านหลังเนี่ยถือว่าดีทำให้ดีนะบ้านหลังจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้ถือว่าดีเราไปดูกันไป
ผมจะเปลี่ยนต้นไม้ต้นนี้อยู่
เธอจะเปลี่ยนทำไมไหนเล่าสิ
อยากเป็นล่ำซำอยากได้ต้นล่ำซำมาลง
โอเคเธอไปดูยัง
<laughs> ยังไม่ได้ไปดูดีครับเดี๋ยวว่าจะไปดูอยู่จะหาต้นตรงๆให้แผ่เยอะ
สมมุติถ้าตรงนี้ไม่เป็นต้นไม้ตรงนี้เป็นศาลพระพิฆเนศเล็ก
ๆไม่ติดครับ
ๆเธอว่ายังไง
คือถ้าเรามีต้นไม้แล้วท่านอยู่ใต้ต้นไม้ได้ไหม
จริงๆจริงๆไม่เคยไม่เคยมีในสารระบบ
ไม่ดี อ่า
ที่เหมือนกับมีมีต้นไม้ไม่แต่ต้องดูว่าเธอเธอเธอยังไง เพราะ
อินกับต้นไม้
เอาอินกับต้นไม้
ใช่อินกับคือผมชอบมีสักหนึ่งต้นไว้แบบเพิ่มเงาเฉย
งั้นเอาเป็นแบบนี้นะคือต้นไม้เนี่ยเธอเปลี่ยนฟอร์มเธอเปลี่ยนฟอร์มเป็นต้นลำสำใช่ป่ะ
ครับ
โอเคพอต้นลำสำเนี่ยข้างล่างเนี่ยภายใต้ต้นไม้หาอ่างน้ำเล็กๆเพื่อจะเลี้ยงบัว หรือไม่ก็ใส่ปลาหางนกยูงเพื่อมาแอบอยู่มุมนี้ถ้ามีต้นไม้พระพิฆเนศไม่จำเป็นต้องมาละ เนาะใส่แทน เพราะว่าสุดท้ายฝั่งซ้ายมือฝั่งเนี่ย มันเป็นจุดคือเป็นจุดที่ต้องอุดมสมบูรณ์อะขาดเรื่องน้ำอย่างเดียวคือบ้านหลังเนี่ยน้ำตรงนี้ดีแล้วนะอันนี้ปากซับถือว่ากระตุ้นวันไหนที่เธอปิดน้ำอะเงินเงียบเลยนะ
อย่างนี้
ปิดไม่ได้เออ หาน้ำนิ่งไม่ใช่เป็นน้ำหมุนนะมาวางไว้ใต้ซอกซอกของเนี่ยซอกของต้นไม้ด้านหลัง
อ่างบัว
หรือหรือระหว่างก่อนจะเปลี่ยนต้นไม้เธอก็ไปหาหา หามาวางเลยแล้วเธอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างไม่งงนะโอเคแต่พอวันหนึ่งที่เปลี่ยนต้นไม้ก็ต้องหาน้ำมาวางแต่ตอนนี้เอาน้ำมาวางไว้ก่อน
อ่า
ถือว่าดีเคลียร์นะ ส่วนฝั่งซ้ายมืออันนี้คือไว้ให้น้องหมาวิ่งเล่นใช่ปะ
ใช่ครับ
บริเวณนี้แล้วโซนนี้ก็คือเป็นโซนที่เธอก็ไว้สำหรับรีแลกซ์นู่นนี่นั่นเนาะ
ไว้ให้ครับ
อันนี้มีน้ำนี่ถือว่าโอเคไม่ผิด
อาเปียะ
ไม่ผิดไม่ผิด โอเคส่วนฝั่งนี้คือต้นไม้ ไม่ผิดเหมือนกัน ฝั่งนี้จบเดินเข้าบ้าน ฝั่งนี้โอเคน้ำถูกละ เอ่อตรงจุดเนี้ยอยากให้เธอหาภาพภาพสะพานหรือภาพน้ำมาติดไว้ตรงบริเวณนี้
ตรงระหว่างช่องเสาใช่ไหมครับ
อ่าช่องเนี้ยก็คือมุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้แล้วแต่มุมไหนว่าเธอจะวางมุมไหนโอเคถามนิดนึงอันเนี้ย ทำไมถึงโครงหันแบบนี้ทำไมไม่หันแบบเนี้ย
ณณตอนแรกที่ผมทำอ่ะก็คือว่าบ้านมันมันดีไซน์ว่าหันโต๊ะกินข้าวอย่างนี้แต่พอจัด
อ่า
โซฟามันเต็มมันก็เลยเอาโต๊ะกินข้าวมาขวาง
แต่เดิมคือโต๊ะโต๊ะขวางถูกปะ
โต๊ะขวางครับโต๊ะขวางเป็นแนวเดียวกับแชงเลียครับ
อันนี้ทำได้ไหมถ้าเกิดต้องแก้
ได้ครับ
เธอให้เขามาปรับด่วนเลย ฟ้ากับดินมันขัดกันนะ
อ๋อ
นึกออกปะแล้วเธอนั่งแบบนี้มากี่ปีละ
เพิ่งนั่งครับเพิ่งเปลี่ยน
เอาเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยนได้กี่วัน
เปลี่ยนสัก
สามเดือน
สองสามเดือนครับ
ในสองสามเดือนนี่คือล่วงเลย
มันก็ช่วงนี้กลับมาดีมันก็มีช่วงเงียบไปไปไปพักหนึ่งครับ
แต่มันอยู่ในช่วงสามเดือนนี้ปะ
ใช่ครับช่วงเงียบแต่ตอนนี้มันกลับมา
เอ่อปรับหน่อยเนาะให้ช่างเนี่ยมาแล้วก็ให้เป็นระดับขนาดเดียวกัน
ได้ครับ
ไม่งงนะเพราะไอ้เนี่ยมันฟันไปข้างหน้าไม่แนะนำเนาะแค่กลับเข้ามาแล้วอยู่ในตรงบริเวณนี้อันนี้ถือว่าดีเรื่องของไฟ อ่าส่วนฝั่งนี้คือของชอบของครอบครัวถูกปะ อันนี้ใครชอบ
ก็ซื้อมาเฉยๆครับซื้อมาเฉย
โอเค จุดเนี้ยขอนิดนึงได้ปะอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะขอม้าสักตัวสองตัวเป็นรูปม้าเนาะมาวางไว้เพราะจุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญคือประเด็นเป็นแบบนี้พอเธอวางตรงเนี้ยสวยนะน่ารักแต่มันกลับกลายคือคุยไม่รู้เรื่องอะ แต่พอมีม้าปั๊บธุรกิจการค้ามันก็จะเสริมนิดนึงเธอลองดูส่วนอันเนี้ยลองลองยกน้องอาจจะแบบไปมุฟตรงอื่นว่ากันไป
ๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาไปไว้หาโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่ง
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
ได้ไหม
ตอนแรกมันอยู่
เดี๋ยวผมหาโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งเป็นเป็นแบบเดียวกันแล้วก็วางตรงหัวโต๊ะ
เดี๋ยวไปซื้อนั่นไงที่เราจะเอาอ่ะ
อ่าโอเคจบ
ยากครับไม่ยาก
เลื่อนสลับแบบนี้อันนี้ปรับให้อาจารย์นิดนึงเนาะ
ครับ
ส่วนฝั่งนี้คือครัวปะ
ใช่
เข้าไปคือครัว
ไหนขอดูหน่อยได้ปะ อันเนี้ยเขาบิ้วแบบนี้อยู่แล้วหรือเธอ
ใช่เขามาเขาทำให้อย่างนี้
ทุกอย่างเป็นแบบนี้
ใช่
จากเตาเนี่ยขึ้นไปด้านบนเป็นห้องอะไร
เออห้องพักครับ
อ๋อห้องพระโอเคโชคดีไม่เป็นห้องนอน ขวาไฟซ้ายน้ำห้องครัวไม่มีประเด็นห้องครัวผ่าน แค่ปรับตรงที่ว่านั่นเอง โอเคส่วนข้อที่สอง เออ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  อันเนี้ยสำคัญบันไดขั้นบันไดขั้นแรกเนี่ยแบบนี้นะเธอดูนะ
เป็น
พอเราแตะไปปั๊บถ้าเกิดเป็นบ้านอาจารย์เนี่ยมันจะไม่มีเหลือเก็บเลยมันมีแค่ได้แค่กิน ส่วนของน้องผู้ชายน่าจะยาวเลยนะเธอลองดูสิ
อ๋อใช่ครับมันก็จะ
ไม่เหลือเลย นั้นมีแต่จ่ายดังนั้นให้เขาทำบันไดขั้นแรกเนี่ยก็คือทำเฉพาะแผ่นแรกนะ
ใช่
ให้เต็มพื้นที่นี้ให้เต็มเฉพาะ
ให้เต็มถึงกระเบื้อง
กระเบื้องแผ่นแรก
ได้
แค่เพิ่มหน้าเท่านั้นเองไม่ยาก
ไม่ยากก็เดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมมาทำ
ได้เพิ่มหน้าเพราะว่า บันไดขั้นแรกเนี่ยมันคือบันไดซับแต่พอมาเป็นแบบเนี้ยคือเราก็ไม่เหลือเลย
อืม
เนาะ ฝากนิดนึง
แต่คุณเหลือเยอะนะ
เออเล็กเนี่ย
เออพอเธอเหลือปั๊บเนี่ย เขาใช้ไง
ใช่ใช้เก่งลูก
นั้นเขาเขาก็ต้องเลื่อนออกมาแล้วเก็บทรัพย์ที่ดี
โอ้โห
เอ่อตาไข่เลยไข่เนี่ยเคยมาหาเธอมา
ไม่อืมไม่เคยนะแต่ว่ามันเหมือนมีเด็กเคยมาหาผมอยู่ตอนที่อยู่ที่ตอนที่ยังไม่ได้นับถือด้วยซ้ำครับ
พระแม่ไหนลองเล่าสิพระแม่
เพราะพระแม่เนี่ยผมนับถือมาจากแม่ผมเพราะว่าแม่ผมทำค้าขายก็คือทำร้านตัดผมแล้วเขาก็สอนคือที่บ้านก็
อืม
ก็คือไปไหว้บ่อยคือแล้วผมก็ติดที่ว่าเราไปไหว้แล้วผมขอของานขออะไรมันก็อยู่ในขอได้ทุกครั้งครับไม่มีงานเงียบๆก็ไปขอ ท่านก็ให้
โอเคแล้วองค์ข้างล่างพระแม่เหมือนกัน
อันนี้เขาชอบ
แม่รัศมีชอบค่ะ
ข้างบนคือพระแม่
อุมาครับ
อุมาพระแม่รัศรัศมี
ใช่ จะมี
พระแม่ปารวตี คือห้องพระเนี่ยจริงๆเป็นห้องพระที่ที่ไม่ได้แย่แล้วก็จัดวางถือว่าได้ถูกแต่ว่าเดี๋ยวขอนิดนึงนะตรงที่พัดลมอยู่อะ ตรงที่พัดลมอยู่เดี๋ยวเธอหาโต๊ะมาโต๊ะหนึ่งเนาะแล้วก็องค์ที่กำลังจะมาไม่ว่าจะองค์ไหนก็ตามให้ท่านวางตรงนี้แล้วหันหน้าออกไปทางประตูเพราะจะมีองค์หนึ่งที่ต้องรับกับประตู เปิดมาปั๊บเจอองค์นี้นะครับเพราะจะรับกับประตูถือว่าดีส่วนห้องพระเนี่ยแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมหมายถึงว่าอารมณ์อยากจะเข้ามาสวดก็สวดอารมณ์อยากจะเข้ามามา
ใช่ แต่อารมณ์ค่ะ
ใช่ป่ะ แล้วแต่อารมณ์ห้องพระเธอมีคำถามอะไรมะ
จริงๆคำถามผมอ่ะผมจะมูห้องพระไปไว้ข้างหน้า
ตรงนี้เลยเหรอ
คือผมจะเป็นมุมนี้ครับมุมซ้ายกับขวาตรงนี้
อืมได้ จะได้เหรอ
แล้วแล้วพอเสร็จปั๊บห้องนี้เธอจะไว้ทำอะไร
ก็จะเป็นห้องรับแขกครับ
ห้องพระเป็นแบบนี้นะจริงๆห้องพระควรอยู่ฝั่งนี้
หันหน้าทางนี้ใช่ไหมครับ
คือจำไว้เลยว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่เวลาขึ้นมาแล้วเจอพระเหมือนเธอไปกราบพระประธานเนี่ยเวลาเดินเข้าโบสถ์จะเจอพระองค์ท่านถูกต้อง
จะต้องเจอเลย
ส่วนถ้าเกิดเธอต้องทำอันเนี้ยอาจจะต้องติดฝ้า
อ่าได้ติดฝ้าได้
สะท้อนแล้วก็เอาองค์ท่านเนี่ยมาอยู่ตรงบริเวณนี้จัดเฉลี่ยให้ให้องค์ท่านเท่ากับเข้ากับผนังเพราะตรงนี้ไม่มีห้องน้ำนี่ใช่ปะ
ไม่มีครับอันนี้เป็นห้องนอนผม
อันนี้ดี เธอมูฟท่านเนี่ยออกมาอยู่ตรงบริเวณนี้จะดีกว่าเพราะเวลาคนเดินเข้ามาคือเห็นพระพักตร์ท่านตรงนี้คือพลังงานดีสุดถ้าเป็นตรงบริเวณนี้
จริงๆครับ
โอเคห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องเล่นเกมผม
ห้องบันเทิงเธอเหรอ
ใช่
จริงๆห้องเนี้ยถ้าในแง่ธุรกิจคือห้องเนี้ยห้องนี้จะกลับกลายเป็นห้องเทรดหุ้นห้องออนไลน์ห้องใดๆห้องเนี้ยดีไม่ติด ห้องนี้เดี๋ยวโอเคขอไปดูห้องนอนหน่อยได้ปะ
ไม่ต้องนอนเลย
ใครเอารูปภาพไปติดอันนี้
คุณนายครับคุณนายผมครับไม่มีใครหรอก
เธอรูปภาพเนี่ยขอเป็นขอเป็นที่อื่นเนี่ยเธออาคิดง่ายๆนะเวลาเรานอนเนี่ยพวกรองเท้าพวกอะไรมันอยู่ข้างบนหมด
อืม
แล้วพวกเธอเป็นคนมีของกันทั้งคู่อะ นั้นเธอเคลียร์ภาพทั้งหมดเลยนะปั๊บแล้วไปหาที่ติดไม่แนะนำให้มีภาพห้องนอนโอเค
ได้นะไม่ต้องปวดหัว
เออ
ส่วนพอเดินเข้ามาปั๊บในห้องนี้ตู้เซฟอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
โอเคจบไม่ต้องเปิดตู้เซฟอยู่ตรงนี้
ครับ
หันหน้าฝั่งนี้ถูกปะ
ใช่ครับ
โอเคข้างหลังของตู้เซฟก็จะเป็นเป็นประตูจบเงินไม่ไหลออกอันนี้คือห้องน้ำปะ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำห้องน้ำไม่ได้ทะลุกับห้องนู้นคือเป็นห้อง
ไม่ทะลุครับเป็นห้องน้ำส่วนตัวแยกครับ
เธอไปเธอไปหาเหรียญเหรียญสิงคโปร์อะเหรียญดอลลาร์สิงคโปร์เห็นไหม เออ ใส่ไปทุกเหรียญเลยเหรียญหนึ่ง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 เหรียญ
เหรียญยูโรไม่ได้ใช่ไหมครับ
เหรียญยูโรไม่ได้ต้องเป็นเหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่คนสิงคโปร์ทำมาเพื่อแก้ฮวงจุ้ย
อ๋อโอเคครับ
ใส่ไปอย่างเหรียญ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 ทุกชั้น
ต้องบินไปไหม
สิงคโปร์เหรอ
ต้องบินไปสิงคโปร์นะ
บ้า
ขายซื้อได้
แลกที่ยู โอ บี ได้
ขายซื้อได้
แยกที่ ยู โอ บี ได้ ใส่ไปทุกทุกชั้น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 ทั้งหมด
อ๋อ
ที่มีกระเป๋าตังค์ใช่ไหมครับ
ที่เป็นเอ่อที่เป็นกระเป๋าตังค์ทั้งหมด
อ่าโอเคครับ
เนาะเสื้อผ้าไม่จำเป็น
ครับ
พอทำปั๊บห้องนี้จะโอเค อันนี้อันนี้เธอคิดว่าเธอจะ move ออกเมื่อไหร่อ่ะ
ยัง คือถ้ามูฟแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมครับ
คือต้องใช้คำพูดนี้พอ move ท่านออกมาเนี่ยมีคนเดินเข้าเดินออกอะแต่ห้องเนี่ยต้องบอกของเธอแล้วแต่อารมณ์อะ
อืม
ถ้าเกิดแบบไม่เห็นท่านเธอก็ไม่เธอก็ วันไหนเธอรู้สึกว่าขอสักหน่อยเธอถึงเปิดเข้าไป
เออใช่
ใช่ใช่
พออยู่ตรงนี้เธอจะได้เห็นท่านกันตลอดเวลาได้ระลึกถึงได้ถึงตลอดเวลาถือว่าดีไม่งงนะ
ไม่งงครับไม่งง
โอเคฉะนั้นเธอ move ปั๊บขอ move ให้ลงวันพฤหัสเธอทำมันตรงนี้ให้เสร็จสับเรียบร้อยตอน move ย้ายท่านออกขอเป็นวันพฤหัสนะไม่งงนะปีนี้ของเธอเนี่ย จริงๆจริงๆวาระต่างๆมันจะหมดประมาณเดือน เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกา คือก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงมาตั้งแต่ต้นปีมันเหมือนกับมันลงลงลงขึ้นลงลงขึ้น แต่มันจะตัดทั้งหมดคือเดือนสิบเอ็ดพอเข้าสู่เดือนสิบเอ็ดเมื่อไหร่ชีวิตมันเปลี่ยนทันที ตอนเนี้ยจังหวะพวกเธอรอดวงเปลี่ยนรอเป็นขาขึ้นตอนนี้พวกเธอรอแบบนิ่งๆเงียบๆอ่ะคือแบบไม่แสดงออกไม่อะไรก็อยู่แบบเงียบๆรอให้จังหวะมันมันมันพ้นน้ำอ่ะ ซึ่งมันพ้นแน่นอนหลังเดือนสิบเอ็ด ด้วยตัวเธอเองเนี่ยอาชีพที่เธอทำอยู่ปัจจุบันถือว่าดีไม่ได้แย่ แล้วก็เดี๋ยวเธอจะมีอาชีพใหม่หลังจากเดือนสิบเอ็ดเพราะด้วยตัวเลขของเธอมันเจอแล้วล่ะมันเจอในสิ่งที่เธออยากจะทำแล้วมันเจอในสิ่งที่เธอมันพร้อมทุกอย่างแต่ก่อนหน้านี้ไม่พร้อมเลยมันเหมือนกับมันโทษนะมันใช้เงินไปหมดแล้วอ่ะมันถึงจะมาพร้อมว่าฉันอยากทำแบบนี้ มันหมดไปแล้วไงเออแต่ตอนที่มันมีคือไม่คิดไงว่าจะทำนึกออกปะ
ใช่
ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ย เธอจริงๆตัวเธอเองอะไรก็ได้มานานแล้ว
ใช่
ใช่ไหม อะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ตามถูกปะ
ใช่
โอเค จริงๆเธออยากทำอะไรมา
ก็เปิดร้านกาแฟหน้าออฟฟิศไง
เปิดยัง
ยังค่ะกำลัง
ยาก
คือตัวเธอเองในอนาคตนะไม่ใช่อันใกล้นะอันอันไกลอะประมาณสัก สักปีสองปีอะเดี๋ยวจะมีอยู่เรื่องนี้เธอจะต้องมีเหตุทำให้เธอได้ลงทุนมีคนมาชวนเธอคือเรื่องของคลินิกความงาม มันจะมีโอกาสอีกปีสองปีข้างหน้าซึ่งไม่ใช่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 ปีนี้หรือปีหน้าอาจจะปีถัดไป หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเอ็ดนู่นจะมีโอกาส เนาะจะมีโอกาสในเรื่องนี้แล้วก็ตัวเธอเองสำหรับร้านกาแฟเราไม่แนะนำนะ เพราะสุดท้ายมันขวางฮวงจุ้ยด้านหน้าด้านหน้าธุรกิจ
อืม
อืมถ้าทำก็ควรจะต้องทำแยก ไม่แนะนำอยู่ด้านหน้าแต่กาแฟตอนนี้มันก็ตันหมดเลยตอนนี้ถ้านิ่งได้ก็ให้นิ่งก่อน เพราะดวงทั้งคู่มันรอขาขึ้นน่ะเอ่อสามตกสาม อ่าปีนี้ข้อระวังคือเรื่องสรรพากรเรื่องของระบบภาษีต่างๆให้ระวังดีๆเธอล่าสุดเธอเพิ่งเปลี่ยนบริษัทบัญชี หรือเธอเพิ่งเปลี่ยนคนทำบัญชีหรือบริษัทบัญชีของเธอไม่มี
มาของเราทำทำตรงเป๊ะหมดครับก็มีน้องชายผมเป็นเป็นคนทำ
หรือทำกันเอง เป็นคนดูแล
ใช่
อ่ะจบมันก็ไม่น่าห่วงคือถ้าดูจากตัวเลขของเธอเนี่ย หลังจากนี้ทรัพย์สินจะมากกว่าเงินสด แล้วก็ด้วยตัวเธอเองมันกำลังจะมีเกณฑ์ เกณฑ์ที่มันพลิกอ่ะพอมันพลิกปั๊บคราวนี้ยาว เพราะก่อนนั้นนี่พลิกกันมาครั้งหนึ่งแล้วปล่อยให้ร่วง เดี๋ยวมันจะกลับมาพลิกอีกครั้งหนึ่งมันจะแบบโอ้โหเงินสด กระจายเลยอ่ะมันมีเยอะแยะมากมายแต่ขอหลังจากเดือนสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะ คือดวงทั้งคู่เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนอาจารย์ขอสามวันนะแค่สามวันหรือเธอจะอยู่นานกว่านั้นแล้วแต่ ช่วงเทศกาลกินเจที่ภูเก็ตอะถ้าเธอไม่ติดอะไร อยากให้เธอเธอลงไป เลิกทุกอย่างที่เป็นเหล้าเอ่ย เน้นผักอย่างเดียวใดๆก็ตามสามวัน แล้วก็ ไปอาร์มต่างๆที่เธอรู้สึกเธออยากจะไปอ่ะอาร์มนี่คือศาลเจ้าจีน
เฮ้ยเราไปมาแล้วที่ภูเก็ตแล้วก็มีไปเคยไปขอลูกครั้งนึง
อืม
เคยไปขอลูกที่
เออนครบ้าน
แต่เธอไปแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปตอนกินเจ
ไม่ครับไม่ได้ไปไปผมชอบ
ไม่
อันนี้ไปกินเจพอไปแล้วเนี่ยเธอจะเห็นคนที่
ไปเที่ยว
คือคนขบวนขาวหมดเลยแล้วก็
อืม
เอ่อเราอยากให้อยู่พิธีในช่วงค่ำ เวลาเธอไปเธอไปสุ่มวันเลยเธอไม่ต้องเธอเหมือนกับเธอไปสุ่มวันในสามวันนั้นเนี่ยว่าอาร์มไหนเขามีพิธีพิธีใดๆก็ตามให้เธอไปอาร์มหนึ่งในสามวันนั้น
ครับ
แล้วเธอจะหลุดทุกอย่างตอนนี้พวกเธอติด
ไม่เป็นไรช่วงนั้นน่าจะจบแล้วแหละถ้าไปช่วงนั้นเพราะว่ากินเจนั้นเก้าวันหรือเจ็ดวันไม่รู้
เธอไปเธอไปเธอเชื่อเถอะ
เก้า
เก้าวันแต่ขอ
ผมว่าไปเก้าวันวันไหนก็ได้
แต่ขอสามวัน
ได้ครับไม่มีปัญหา
เนาะขอสามวัน
หนีไปภูเก็ตสามวันลูกน้องด่าอีกแล้ว
ซินแสเป็นหนึ่ง